ช่วง Gadget of the Week สนับสนุนโดยฟิล์มกันรอยโฟกัส ทัชแล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต เมื่อพูดถึงหุ่นยนต์เราอาจจะมีภาพผุดขึ้นมาในหัวที่แตกต่างกัน มีทั้งหุ่นยนต์ที่ดูเป็นมิตรหรือว่าดูน่ากลัวนะคะ แต่ว่าหุ่นยนต์ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในรูปแบบเหมือนมนุษย์และมีขนาดตัวใหญ่โตเสมอไป อย่างเช่นเจ้าหุ่นยนต์ Ozobot ที่ Sueching ได้ไปเห็นและลองเล่นมาในงาน CES สองพันสิบห้า มหกรรมจัดแสดงสินค้าเทคโนโลยีเพื่อผู้บริโภคที่ลาสเวกัสสหรัฐอเมริกาค่ะ Ozobot เป็นหุ่นยนต์ตัวจิ๋วความสูง หนึ่ง นิ้ว ที่วางลงบนฝ่ามือแล้วกำได้มิด มองดูผิวเผินเหมือนกับดาฟพังเวอร์ชั่นมินิที่มาแต่หัว วิ่งไปวิ่งมาอยู่บนกระดาษ เห็นวิ่งไปมาแบบนี้ Sueching ก็เลยต้องเข้าไปหาคำตอบ ด้วยการพูดคุยกับผู้ก่อตั้งแบรนด์ว่าตกลงแล้ว Ozobot มันออกแบบมาให้ทำอะไรได้กันแน่ค่ะ
So please tell me more about these tiny Ozobot robots.
Great. Well, I, yeah, Ozobot is the smallest programmable robot that teaches kids programming, robotic behavior, and logical reasoning, all really through game and web-based applications.
อย่างที่คุณแฮมด้าผู้ก่อตั้งแบรนด์ Ozobot เขาบอกไว้นะคะว่า Ozobot เนี่ยไม่ใช่แค่หุ่นยนต์ที่ออกแบบมาให้วิ่งเล่นบนกระดาษเฉยๆ แต่มันเป็นหุ่นยนต์ที่ฝึกให้เด็กได้รู้จักคิดแบบมีตรรกะ และได้เรียนรู้พื้นฐานของการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ค่ะ รู้คอนเซปต์ของมันแล้วคราวนี้เรามาเริ่มเล่น Ozobot กันดีกว่าค่ะ วิธีการเล่น Ozobot มีอยู่ สอง แบบ คือการใช้กระดาษและใช้แท็บเล็ต แต่ว่าก่อนจะเริ่มเล่น ผู้เล่นจะต้อง calibrate หุ่นยนต์ Ozobot นี้เสียก่อนนะคะ ด้วยการใช้ปากกา marker สีดำวาดไว้บนกระดาษสีขาวล้วน เพื่อทำให้ Ozobot เข้าใจว่าสีดำและสีขาวที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร ก่อนที่มันจะสามารถไปตรวจจับสีอื่นๆได้ค่ะ แล้วก็จะต้อง calibrate บนหน้าจอแท็บเล็ตด้วยนะคะ เมื่อพร้อมแล้วใช้ปากกา marker สีดำวาดเส้นลงบนกระดาษ วาง Ozobot ลงไป มันจะวิ่งไปตามเส้นที่เราวาดไว้ค่ะ คุณแฮมด้านำปากกา marker สีส้มมาวาดเส้นต่อ สังเกตว่าเมื่อ Ozobot เดินผ่าน สีไฟ แอล อี ดี ของมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีเดียวกับสีของเส้นที่เราวาดไว้ด้วย และเนื่องจาก Ozobot สามารถมองเห็นสีได้แล้วในตอนนี้นะคะ เราก็สามารถใส่ Color Sequence หรือการเรียงตัวกันของสีเข้าไป ซึ่งการเรียงตัวกันของสีที่แตกต่างกันนี่แหละค่ะ คือคำสั่งที่ Ozobot เข้าใจ อย่างในกรณีนี้เมื่อเราเติมสีฟ้าและส้มเส้นสั้นๆลงไปที่ปลายอีกข้าง เมื่อมันเดินมาเจอการเรียงตัวกันของสีชุดนี้ สำหรับ Ozobot แล้วนี่คือคำสั่งให้ ยูเทิร์น หรือหันหัวกลับนั่นเองค่ะ คราวนี้ย้ายมาดูวิธีการเล่นบนแท็บเล็ตกันบ้างค่ะ เมื่อเปิดแอปพลิเคชันของ Ozobot ขึ้นมา ก็สามารถใช้นิ้วลากวาดเส้นได้แบบเดียวกับที่เราวาดบนกระดาษ แต่บนแท็บเล็ตสามารถทำเรื่องสนุกๆได้เพิ่มขึ้นอีก ด้วยการลากโค้ดใส่เข้าไปในเส้นที่ Ozobot กำลังเดิน อย่างโค้ดที่ทำให้มันเดินเร็วขึ้นโค้ดที่เราเห็นนี้นะคะ เรียกว่าเป็น optical code แตกต่างจากโค้ดบนกระดาษ เพราะว่าโค้ดบนแท็บเล็ตจะเป็นการยิงสีที่แตกต่างกันหลายๆสีไปยัง Ozobot โดยที่มันสามารถอ่านโค้ดประเภทนี้ได้มากกว่า ห้าร้อย แบบ หรือว่าจะลองใส่โค้ด U-turn เข้าไปดูก็ได้ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าบนแท็บเล็ตมีคำสั่งสนุกๆให้เล่นเยอะ ไม่ได้มีแค่แอปนี้เท่านั้น ลองไปดูอีกแอปหนึ่งที่ออกแบบมาให้ Ozobot สามารถมีปฏิสัมพันธ์กับเสียงดนตรีได้ อย่างแอปพลิเคชัน OzoGroove นี่ค่ะ เมื่อเปิดเข้ามาในแอปแล้วเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะใช้เพลงในไลบรารีของตัวเอง หรือว่าจะใช้เพลงที่มากับแอปก็ได้ ซึ่งวันนี้เราลองเลือกให้มันเต้นเพลงจังหวะชาๆกันดีกว่าค่ะ เราสามารถกำหนดได้ว่าช่วงไหนของเพลงเราอยากจะให้ Ozobot ทำอะไรได้บ้าง เพียงแค่ลากคำสั่งต่างๆลงไปวางไว้บนไทม์ไลน์ อย่างเช่นเมื่อเพลงมาถึงจังหวะหนึ่ง ก็ให้ Ozobot หมุนรอบตัวเอง เปลี่ยนเป็นสีเขียว สีน้ำเงิน ส่ายตัวไปข้างๆ และก็คำสั่งสนุกๆอีกเพียบเลยค่ะ เมื่อพร้อมแล้วก็กดปุ่ม Dance จะเห็นว่ามีแพลตฟอร์ม Dance ที่ว่างๆอยู่ จับ Ozobot วางลงไปเลยค่ะ เมื่อกดโหลด Ozobot มันก็จะเริ่มเรียนรู้คำสั่งต่างๆที่เราป้อนเข้าไปเมื่อสักครู่นี้ และพอกดคำสั่ง Dance ปุ๊บ Ozobot ของเราก็จะสวมวิญญาณนักเต้นเท้าไฟเข้าจังหวะชะชะช่าทันที
Let me take a still picture.
นอกจาก Ozo Groove แล้วก็ยังมีแอปพลิเคชันให้เล่นกับหุ่นยนต์ตัวจิ๋วนี้อีก สาม แอป คือ Ozo Draw Ozo Pad และ Ozo Luck ค่ะ แต่ไม่ว่าจะเล่นแบบไหนหรือจะแดนซ์กันมันแค่ไหน ประโยชน์ของการเล่น Ozobot ก็สามารถต่อยอดไปได้มากกว่าความสนุกสนาน และไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือเด็กโตก็ล้วนได้ประโยชน์จากการเล่นทั้งสิ้นค่ะ
And what can kids develop from learning all of these color sequences when they grow up? What can they do?
Well, um, basically the way we're looking at this is that we feel like, um, robots and programming and compu-, um, computer science is really something that is, that is here to stay. It's actually growing and growing. It's becoming part of our everyday life. And we need more and more kids to engage in it at an earlier age. So we want to begin introducing programming, computer science at a very young age, just through color. And then as they get more and more interested and more acclimated to it, they can grow with the Ozobot, 'cause Ozobot can, can do much more than just that, and start to, um, start to Appreciate programming, and they don't even know that they are learning because it's a lot of, it's a lot of fun.
Ozobot เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจของการนำเทคโนโลยีหุ่นยนต์ มาทำให้อยู่ในรูปแบบที่เป็นมิตร และใช้ในการช่วยให้เด็กเกิดความรู้และจินตนาการทางด้านเทคโนโลยี ที่จะมีประโยชน์เป็นอย่างยิ่งในยุคดิจิทัลแบบนี้ค่ะ สำหรับคนที่รู้สึกว่าดีไซน์ของมันดูหุ่นยนต์จ๋ามากเกินไปก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าเราสามารถจับเจ้า Ozobot มาแต่งตัวได้ตามใจชอบ อย่างการติดสติกเกอร์เพิ่มสีสันให้กับหมวกกันน็อกทรง Daft Punk หรือจะจับใส่วิกผมสีแดงเฟี้ยว หรือว่าจะสร้างสรรค์กว่านั้นด้วยการสวม costume แบบจริงจังให้ไปเลยค่ะ ผู้ใช้ Ozobot แต่ละคนสามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองได้เต็มที่ และทำให้ Ozobot กลายเป็นหุ่นยนต์แสนรักของตัวเองที่ไม่มีวันเหมือนใครอีกแล้ว ใครที่พร้อมจะเป็นเจ้าของ Ozobot แล้วนะคะ ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ โอโซบ็อต ดอท คอม โดยจะมีให้เลือก สอง สี ขายเป็นแบบเดี่ยวและแพ็คคู่ค่ะ แบบเดี่ยวราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาท และแบบแพ็คคู่อยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ หรือประมาณ สามพันสองร้อย บาทค่ะ ไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามชม cool Tech กันในช่วง Cool Discoveries ค่ะ